สบายดี สบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ดีพี่น้อง
เอฟ ซี สุขุสุคนโอ้
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้แต่งโตวสำวัยรุ่นเนาะ
งามเลย
สิไปไสเนาะมื้อนี้
เต้นรำวง
มักเนาะ สุดนี้ขอบ่ได้ใส่รองเท้าซ้ำมินบ่จัก
น้องอันบ่ให้ไปนำนึกอีอีปื้มบ่ให้ไปเด้
เดียว ไปใส่กบเข้าไป
อืมเขาใส่แต่คอนเวิร์สเด้
<laughs> ใจนี่นะ
ไป
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เราสิพาอั่น ไอ้เซนไปเด่นบุญเนาะ มื้อนี้เพราะว่าอัน มีอ้ายชวนไปเด่นบ้านเพิ่นเพิ่นชวนแต่เหิงนะคันบ่ไปก็โอ้ย ชวนอยากให้ไปอยู่พี่น้องเอ้ยก็เลยว่า ไปเด่นบุญบ้านอ้ายต้อยเนาะพี่น้อง อ้ายต้อยอยู่บ้านหนองหิน บ่ได้ไปหาอ้ายเพิ่นดนแฮงนะ พอดีเราสิไปสามคน นั่งจังซี่เออเออ ไปพี่น้อง เหยียบนี่แหละเออเหยียบนี่เออ
เออเหยียบนี่จะเหยียบหันนะ เออ
อ่า
ไป
โอ้
<laughs> ไปพี่น้องเส้นทางเราก็ ไปบุญ
ไปบุญไปบุญ เด้เส้นทางเข้าไปพี่น้องเอ้ย
กาสี
เขาสิไปทางนี้ เอ้ยกับไปทางนี้แหละเพราะว่า ทางที่เราสิไปมันบ้านหนองหินเนาะเมืองคงเซโดน
ไปทางนี้ก็ได้
แขวงสาละวัน
อ่าเส้นทาง
ไปทางหน้าตำรวจนั่นสิกวักเฮา แฮงขี่สามอีกแฮงหนัก
เฮ็ดเส้น
<laughs>
เฮ็ดเส้นทางให้ เอฟ ซี มาขี่วิบากเล่นบ่วะเฮ็ดเส้นทางแนวนี้
เนาะ
เฮ็ดแพร่ล่องไว้บ่
เดินทางไป
ไปคือจาก เฮ็ดแพจากไอ้บ่หลายเนาะพี่น้อง เฮ็ดไปจักสี่ห้าหลังเนาะแพโซลาร์เซลล์
เออ
พอได้ชาร์จแบตเปิดพัดลม เปิดเพลงแหน่จักหน่อย
เนาะ ซ้ำไปฮอดนี่หัวแดงอยู่วะจะว่ากะว่า
บ่แดงดอกเฮา คนหลังสีแดง
<laughs>
เออจำพ่อเราแต่เป็นนั่น
<laughs>
ข้าวทำก็
อ่า
บ่แดงบ่แดง
ไปเส้นทางเขาก็ติประมาณนี้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเปิดหมองไอ้หยังบ้านอีหยังเกาะ
บ้านเกียงโคนบ่
นี่ตอนเฮาขา
บ้านพังโคนเนาะ
ไปถามเบิ่งเฮายังสิข้ามน้ำ
คือขามน้ำขาม
ข้ามน้ำอีก
ขามน้ำขามสะพานนี่นี่ขามน้ำขามขัวขามเหือป้าเพื่อสีฮอดอยู่
เพื่อ
ปะ
ไป ปอโถ เดินทางไปบุญพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ <coughs> ดีแฮงเนาะ
สมัครฝุ่น
แต่
บ่หลายฝุ่นบ่หลายทางนี้
บ่หลายปานใดคันมีพอรถใหญ่หั่นโอ้คักโลดนะ เด้อพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังฮอดบ้านสะโอ
บ้านที่
คันเราสิข้ามอยู่นี่ก็ไปได้แต่ว่ามันทางยาก
บ้านที่เฮามาบุญมื้อหันแหละพี่น้อง
ข้ามแก่งโคนซะ
บ้านแก่งโคน
อืม
มันสิเป็นบุญต่อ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 กันเป็นบ้านเป็นบ้านเป็นบ้านไปเลยเนาะ
แม่น
คิงคูนขามใส่วะ
อ่ะ
เขาเที่ยวแนวนี้ก็ยังไคเนาะ
พอทางดีแล้วพ่อน้อง โอ้มีลูกระนาดเว้ย
ทางดี
มีลูกแล้วนะ
เบอร์โอ
<laughs>
้
ลูกระนาด <laughs> ลูกระนาดยังเฮ็ดสูงเฮ็ดดีแท้
ดังพวกเลยอ่ะ คลิปโอ้เสียงูเฮ็ดทำคันให้หน้าคุณ
<laughs>
เฮ็ดยังสูงแท้
อันนี้ทางบ้านสะโอเนาะเพิ่นเฮ็ดอันนั้น
ทางคอนกรีตเนาะพี่น้อง
เฮ็ดทางคอนกรีตเด้อพี่น้อง
อยู่ไทยบ่ผ่านมอกอได้นี่
แม่นบ่
ฮู้บ่เป็นหยัง
เป็นหยัง
เราบ่เขาเจ้าบ่กรีดถนน
กรีดถนน
แม่
เห็นบ่นี่แบบนี้ขี้ไคลน้ำมันสิจับง่าย
แนวใด โอ
มันสิเฮ็ดให้ลื่น
้แม่นบ่
เออมันต้องมีฮอยไม้กวาดนำ
โอ
เอาไม้กวาดก้าน้มะพร้าวกวาด ให้มันเออให้มันเป็นร่องมันจั่งสิบ่ลื่นเวลาฝนตกแม่นคันแบบนี้หั่น
โอ้ แม่นบ่
มักขี้หินหน่วยเดียวก็ล้มได้คันอยู่ทางโค้งอะ
โอ้
ไฮเออ
ผู้สาว สาวส่ำน้อย กำลังเลิกเรียนเนาะ นี่แหละพี่น้องทางเราไป ลัดลงลัดป่าจักหน่อย เดี๋ยวสิหยอกสาวให้เบิ่งเด้อ mini heart เนาะ
มินิฮาร์ทบ่มันสิ ลงคลองบ่
mini heart mini heart
ล่ะฮาร์ดฮาร์ด
บ่หาดดอก เบิ่งก่อนนะ ใหญ่แล้วบ่
ได้แล้วประมาณ
<laughs>
มสองขวบแล้ว
กำลังมสองบ่
อืม มาเส้นทางพี่น้องนี่คือของมอไซค์เนาะพี่อันนั้นคือของรถไถเนาะพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ละ ไอโอ้ยบ่ถามบ่เป็นหยังหรอกล่ะ
<laughs>
<laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอผู้สาว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วถามทางก่อนถามทางก่อน
เออถามทำท่าถามแล้ว
เจ้าถามแหน่ทางไป
ถามเนี่ยไอ้
บ้านตะอุ่ยไปทางใด แน่บัดทางทางใดฉัน สิเข้าไปอยู่ในใจเจ้านะ
ไปไป
<laughs> เข้าอยู่
ทางนี้แม่นบ่
ทางนี้แหละ
เอ้ยยิ้มแหงๆเร็วอย่างนี้
เอ้ ย แม่นบ่
เดี๋ยวต้องเล่าว่า
บอกว่าทางเป็นตะอุ่ย
ละไอ้หลงทางแล้วเจ้าสิไปไสให้เขาถามว่าให้เจ้าสิไปไส
เออเออเออเนาะ
ไอ้สิไปทางในใจเจ้าว่าจั่งซี้มันยังคือ
เออ เออเออเนาะเนาะ
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพออีกก่อน
ละ
เดี๋ยวนี้น้ำเส
นี่หัวแบบนี้อยู่ไทยบ่มีขนาดเบิ่งแล้วเด้อมีแต่แบบนี้แล้ว เขาเจ้าบ่ค่อยมีหัวแนวนี้แล้วเด้
ได้นี่บ่
มีแต่เป็นกำแพงเบิดแล้วคันว่าคนแต่กี้เขาเจ้าก็คิดฮอดสมัยตอนเพิ่นอยู่กับพ่อกับแม่เพิ่นนะ คันว่าผู้เฒ่ารุ่นใหญ่ที่เขาเจ้ามัก
อ๋อ นี่เนาะเฮือนแบบนี้ก็บ่ค่อยได้เนาะ
แม่นเรือนแบบนี้ก็บ่ค่อยเห็นแล้วมีแต่เป็นเหล็กเบิด
เฮ็ดเป็นปูนเบิดเนาะ
แม่นเป็นเหล็กเป็นปูนเบิดก็มีสิ่งมีซานนี่
อ๋อ นี่เนาะนี่เนาะหัวแบบนี้เนาะบ่เห็นเนาะ
แม่นแหละหัวแบบนี้บ่มี
เออ
บ่มีแล้วบ่มีให้เห็นเนี่ยมีหน่อย
ร้านขายของนี่ เบิ่งนี่ติน้ำมันบกแห้งอีหลีมึงแอะเนาะ
คือตื้นแท้เนาะ
โอ้เขาเจ้า ตามเอารถใหญ่
เป็นตางามเนาะเป็นตาหม้องมาเฮ็ดแคมปิงแคมหยังเนาะ
เทื่อหน้ามา
เอาอีกบ่เอานี่บ่
เอาอีกเอาอีก
<laughs>
แต่ว่าโอ้เฮือเขาเจ้าแบบ โปะเนาะบ้านข้อยเอิ้นโปะเด้ โปะลอยได้
แต่มันก็แข็งแรงกว่าขัวบ้านเราอยู่
มันอันนี้ไง
คิดว่าอะไร
มันตื้น
เออ
โอ้ยมันตื้นเนาะมันก็
อืม
มันก็เฮ็ด ได้แหล้วเนาะ
เนาะ
บ้านเราจักสองไม้สองไผ่สองไม้ไม้สามไผ่สองลำพู้นบ่แม่นบ่
แม่น
เพื่อสิสุดเพื่อสิขึ้นมาหาเราพู้นมีแต่ปลายแหละมาฮอดกกมัน
โอ้งามเนาะ แต่อยากขลุกคลุกคลิกโพดเนาะ ทางไปเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้เขาเจ้าใช้รถข้ามได้สองคันพี่น้องรถยนต์
เออเออ
เออถามถาม นี่นี่นี่ก็ได้นี่
ครับครับ
ใช่ใช่ เอื้อย
โอ้ยเอื้อยเอื้อยผม
สาว
อันนั้นนะ
สาว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แล้วงมแล้วงมหอยอยู่นี่
เอาจั่งซี้เด้อมาจาก
ทางไปอันนั้นนะ ทางไปอันโตโอยตุ่มลาดไปทางไหน บ่จักบ่ แล้วแล้ว ทางใดซั่นจั่งสิ ไปอยู่ในใจเจ้าหั้นนะ
ไปไปไปดิไป ไป
โอ้ยอยากลงไปงม
โอ้น้ำมันตื้นปานนี้เนาะ
อ๋อเขาถามหยอกซื่อๆงมหอยอิหยังนี่ หอยเล็บม้าบ่
ไปรถ
หอยทรายเอ้อ
ไม่ใช่
เพิ่นงมหอยทรายไปไป
อ๋อ น้ำตื้น
โอ้ยตาหักเว้ยงมหอยทรายว่ะ ฮะ
เงียเข้าตาแล้วบ่จักเมื่อวาน
ที่
โอ้บ้านหยังนี่
มันมีคอนกรีตได้บ้านเขาเจ้า
อีกเลย
นี่เขาต้องเฮ็ดแบบนี้
อันนี้เขาเอิ้นบ้านห้วยเศร้าเนาะ
นี่นี่เขาต้อง
เอ้ยบ่แม่นบ้านแกงหวดบ้านแกงหวด
มันแกงหัว
นี่เขาต้องเฮ็ดแบบนี้เห็นบ่นี่
เฮ็ดแบบนี้เนาะ
เป็นเป็นร่องนี่เห็นบ่นี่
เออ
จั่งสิบ่แตก
มันจั่งสิบ่ลื่นบ่แตก
บ่แล้วมันก็สิบ่แตกอีก มันเป็นแผ่นไผแผ่นมัน
บ่ไอ้นี่ข้อยเว้าตัวนี้เด้เดี๋ยวนี้
เออ แล้วก็เฮ็ด
ตัวนี้ใช้ยามักต่อย
ได้ทางจังซี่เด้เนาะบ้านเฮาเนาะ
แล้วมันก็บ่แตกอีกได้ที่เขาเฮ็ด
เออ
เบื่อ
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยหลังจากขี่รถฝ่าโอ้สบายดี
สวัสดี
นี่เนาะไอ้ต่อยบ่ได้พ้อกันดน
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ช่วงนี้
อยู่ดีอยู่แต่บ่มีแฮงปานใด
<laughs> บ่มีแห้ง
มีแต่เจ็บแต่ป่วยช่วงนี้
เออก็ว่าอยู่
มื้อนี้บุญบ้านเด้อมื้อนี้เด้อ
บุญบ้านน้องฮีนเนาะ
บุญบ้านหนองหินนะผู้ลาวมื้อนี้
วันวันที่แปดหั่นอีมื้ออิหยังก่อ
โอ้เฮ็ดบุญเฮือนนำเฒ่าแม่
อ๋อ
เฮ็ดบุญนำเพิ่นเฮ็ดบุญนำเฒ่าแม่เฮ็ดบุญนำอีแม่เด้มื้อนี้บุญบ้านมื้อนี้ฮะ
แม่นไอ้ต่อยชวนมากินข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเอ้ยพา
มามามาสบายดี
บ่ทันเคยเห็นเลยเนาะ
บ่บ่
อันนี้พี่อ้ายเส้น
โอ
อัน้ ผัวของเอื้อยเรามาอยู่บ้านเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้พอสายปานน่ะบ่
พอสายปาน
โอ้สบายดี
<laughs>
สบายดีสบายดี
มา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 
พาเรามาเด่นบุญครั้งแรกมากินข้าวปุ้นไปพี่น้องเอ้ย
กำลังเห็นตัวจริงนี่ในพอสายปาน
แม่นบ่
แม่น
ไอ้ต่อยเรื่องเพิ่นก็บ่เคยเห็นจักเทื่ออันนี้น้องอันเคยเห็นอยู่ที่น้องอัน
เห็นแน่นอนมื้อนั้นมื้อเฮาไปดินแกงกลางก็รถหลังคาหักก็บ่ปลูกให้น้องอันไปก็ยืมกระแจน้องอันน่ะ
แม่นบ่วะ น้องอันบ่ได้ไป
เขาบ่ได้ไป
ยืมกระแจนี่ไปจอดอยู่หน้าเรือนน้องอันน่ะยืมกระแจมาหันหลังคารถออกก็เด้
อ๋อ แม่นๆคือคือเนาะบ้านเจ้าเนาะเขาเจ้าเฮ็ด
แม่นแม่นๆๆ
กินบุญเนาะรถเต็มอยู่
อันนี้ว่า
บ้านแคมทางพี่น้องเอ้ย
อันนี้ว่าอ้ายบ่สำบายเนี่ยบ่บ่อยากบ่
บ่อยากกินเบียร์
บ่อยากสำบายปานใดว่าซั่นซะสุขภาพมันน่ะก็ปกติก็คือเห็นนำกันนั่นแหละ มา
ไป
มามาเข้ามาพี่มา
จะไปนั่งเด่นข้างในก่อนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะได้
มามาพี่น้องเอ้ยพอดีมากินข้าวปุ้นเพื่อนไอ้ต่อยเว้ยบุญประจำปีบ่มื้อนี้
แม่นแม่นแม่นสี่ปีแล้วบ่ได้เฮ็ดบุญ
โอ้สี่ปีบ่ได้เฮ็ดบุญเขาก็เลยมาเฮ็ดมื้อนี้
แม่นแม่น
ก็นำจะคือคักเนาะ
สะพอว่า
ก็แล้วก็มันก็เวียกงานหลายแหน่แล้วก็มีคนตายแหน่ในบ้านนั่นก็
อ๋อ
หาก็ส่งสการตายว่านี่
โอ้
พูดพ่อใหญ่บ้านเพิ่นเป็นปิ่นๆอยู่เฮียสงเฮียสงพ่อใหญ่บ้านมาพี่ตีมาแว่น้องในที่ล่ะ
<laughs>
อ่า
ข้าวยัง
อ่า
มาพี่น้องนี่ตอนนี้ครับกินข้าวปุ้นข้าวปุ้นมาเด่นบุญบ้านไอ้ต่อยมื้อนี้จะได้ไอ้เส้นแซ่บบ่
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
เปิดพี่น้องนี่แหละบุญบ้านแต่ละแต่ละอันนั้นบ้านก็จะจะมาเขตข้าวปุ้นยามบุญอะข้าวปุ้นเลี้ยง
เพิ่นนั่นน่ะบ่
แขก ฮะ
เพิ่นเป็นคนฝั่งนั้นบ่คนไทย
คนไทย
โอ้โห
<laughs>
พอสายบ้านเนาะพอน้องสายบ้านเนาะ
แม่น พอสายป่านไอ้
แต่แม่นทางนี้นะแม่น
ไอ้ต่อยว่าท่านเห็นจักเถื่อเนาะ
แม่นบ่เคยเห็นตัวจริงจักเทื่อเห็นแต่ในคลิปมันนะ
เออในคลิปเห็นเด้อบ่ซะ
เห็นเห็นเห็นเบิ่งอยู่เนาะเบิ่งคลิปอันนั้นแม่สายบ้านอยู่เนาะ
อ๋อ อ๋อ
เบิ่งอยู่
อ่าเพิ่นมากิน
คันทางนี้แหละเพิ่นสิเฮ็ดข้าวปุ้นแต่ว่ามีบ่ว่าแต่บุญงาน
คือกันอยู่พุ่นอยู่พุ่นก็เฮ็ดข้าวปุ้นคือ
งานแต่งงานหยังงานบุญประจำปีหั้นน่ะ
เฮ็ดข้าวปุ้น
เออ
ต้องได้มีข้าวปุ้นนั่นน่ะ
ลงเนื้อนมงัว
ถือว่าขาดข้าวปุ้นบ่ได้ว่าซั่นน่ะ
ไปพี่น้องเดี๋ยว ขอตัวกินข้าวปุ้นกันเด้อแซ่บๆมื้อนี้
สิฮ้องเพลงบ่ซั่น
<coughs> อันนี้พี่น้อง อาจจะจะแม่นบัตรว่าหนองหินเนาะ ข้างในนี่ก็จะเป็นงานบุญ ลำเรื่องเขาจะจะมาจัดอยู่นี่แหละพอดีสิย่างไปเอาน้ำ เหยื่อข้าวปุ้น
เอาน้ำแกงข้าวปุ้นไปเลี้ยงหมอลำเนาะเพิ่นให้รับผิดชอบหมอลำเรื่องลูกไผละสองคนซะมางามแท้
อ๋อ เออ
โอ้ยบ่แม่นหุ่นเนาะโอ้ยหลงเนาะ
<laughs> หุ่นหุ่น มาเอาน้ำแกงข้าวปุ้นเพราะว่าสิเอาข้าวปุ้นไปเลี้ยง หมอลำเรื่องเนาะ ไอ้ต้อยเพิ่นถืออันนั้น ถือเลี้ยงน้ำหมอลำเรื่องบ่
แม่นๆ
เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเนาะ
เลี้ยงข้าวหมอลำเรื่องเพิ่นให้รับผิดชอบ คณะหมอลำหั้นนะ
เออ
ให้รับผิดชอบเลี้ยงข้าว
เออ
แต่ก็บ่แม่นครอบครัวเดียวมีมีหลายแม่น
บ่ดี มีหลายอยู่บ่ เออ
แต่ว่าเวลาแม่นห้าห้าโมงแลงจังซี้นะต้องให้เอาของกินของอยากหั้นนะ ไปสู่ไทเจ้ากินน่ะนะหมอลำเรื่องหั้นนะเพิ่นหิวข้าวแล้วเพิ่นลำบ่ม่วนนะ
เออ
<laughs>
<laughs>
เพิ่นบ่ได้
ซื้อของ เฮาสิซื้ออันนี้ไปฝากสาวแดนเซอร์เนาะมาพี่มาพี่มาพี่
ตำ
สาวหมอลำนี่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  ถ่ายอะไรสบายดี
สบายดี
ซื้อยังเดี๋ยวนี้
ซีบี
ซื้อน้องวีเนาะ มีแฟนละ
ยัง
โสดเนาะ ไปไป
<laughs> แฟนลูกหนึ่งแล้ว
ฮะ
ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งแล้วบ่
แม่น
ปาโธ่ <laughs> เออพอดีเขาจะมาสัมผัสนั่นน่ะ สาวแดนเซอร์เนาะอยู่ในลำวง อยู่ฝั่งลาวเนาะว่าเขาเจ้าอันนั้น เฮ็ดเวียกจั่งใด
ไปถ่ายให้
สบายดี <laughs> กำลังกินข้าวเนาะ อันนี้แม่นลำวง หนุ่มสารวันเนาะพี่น้องเขาจะมา อัน มาเสพอยู่ ในงานบุญบ้าน ใช้อุปกรณ์เอาเลย ท่านนี้กำลังกินข้าวเนาะ เออ เหมือนนักห้องบ่นี่นักห้องกำลังกินข้าว ฮะ คนปล่อย
ได้น้องห้องใช้วอร์มแล้วห้อง
เอาอยู่ทางนั้นเนาะ
มันมาเบิด
ท่านได้มาเบิดเนาะ อู้เขาจะกินจังสีเลยเนาะ <laughs> กินข้าวแรง
มาส่องได้ดิ
ซ่อง หน๋อยบ่าวลาว
โอ้
โดยเข้าไปเบิ่งในเด้อ
โอเคโอเค
ติดตามตลอด
แม่นใช่บ่
อ่าอันนี้ เอฟ ซี ติดตามมือกลองนี่มือกลองอาจารย์มือกลอง
อะไรบ่ อ๋อ
มือกลอง
จะเป็นมือกลอง
โดยแม่นแล้ว
ชื่อหยังล่ะนี่
ชื่อแซว
ชื่อแซว
โดยมือ
อาจารย์มือกลองหนุ่มสารวัตร
มือกลองประจำวงหนุ่มสารวัตร
โอ้คักแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้บ่เคยบ่เคยอันนั้น มาเบิ่งจังซี่จักเทื่อนะก็เลยเข้ามาเลย
เบื้องหลังเหรอ
เบื้องหลัง
ไปกับบ่เคยไม่
อ่ะทดสอบมั้งกำลัง
นี่นะ โดยโดย
เดี๋ยวคำทำเข้าเซ็กเศร้าแล้วจังว่ากันใหม่เอง
เบื้องหลังหนุ่ม เนาะ
เอาเบื้องล่างเบื้องหน้าแล้วแต่ว่า
<laughs> เราจะไปนั่งไสล่ะบัดนี้
นี่นั่งแถวนี้ก็ได้
มาเบิ่ง เออ
เนี่ยน้ำแดนเซอร์ก็ได้ไหม
เนาะมานั่งกับแดนเซอร์อันแล้วนี่
ได้ได้ได้ไปสัมผัสครับ
โดยโดยโดย
มันน่ากลัว
<laughs> ข่าวนี้บ่ ใช้บ่อนนอนพวกเจ้า
คอนโด
โอ้
คอนโด
คอนโดสุดตัวเลยดิ
โรงแรม
นอนนอนกันจักคนอยู่
โรงแรมสุดหรู
สามคนพวกเจ้าบ่
มีสองกับอีหนึ่ง
อ๋อ
เซิร์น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 นางเซิร์นเซิร์น
มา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 
เซิร์นเซิร์นอ่ะเซิร์น
เช่นมามา
สบายเลยเพิ่นเลี้ยงบ่
เออขนมให้กิน
เขาหนึ่งให้กินบ่
แม่น
คนในบ้านนี่บ่
บ่มานำวงนี่แหละมีแม่ครัวเด้
อ๋อมีมีแม่ครัวนำอีกเนาะ พอดี
เพิ่นมานำกันนี่บ่ เพิ่นก็เฮ็ดกินเนาะ
นั่งแล้ว มาอันมา
ครับครับ
มานั่งพี่นะเจ้า
เฮ้ย
เอา สิสัมผัสนี่
จริงน้อยจริงน้อย
น้อยน้อย
อันนี้แม่นสาวแดนเซอร์วงหนุ่มสารวัตรเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ผู้หนึ่ง
เดี๋ยวคือว่าเขาไปน้ำกัน
เออนะ
จะว่าเราสิบเอ็ดปี บอกเคยเขียน
<laughs>
เขาอยากเขียนมาเศร้า
พอดีเขาซื้ออันนี้มาเนาะ ซื้อไข่มาจักหน่อยติดตามมานั่งเด่น เดี๋ยวสิสัมผัสเอ้ยขอขอถามหน่อยได้บ่ อันนั้น
หอนดิ
เขามาอันนี้แต่ละมื้อแต่ละคืนนี่เขาได้จังไดเขาจะเอาให้ วันหนึ่งเท่าไหร่ สำหรับสาวแดนเซอร์
บอกบ่ได้
บอกว่าได้
ความลับ
ความลับ
ความลับ นี่เนาะพี่น้อง
หัวหน้าท่านมานะไอติงประมาณไอติงอยู่ค่ะ
ว่าน่าจะซื้อติงเห็นแต่บ่
หัวหน้าคอยซื้อผู้
หัวหน้าหัวหน้า
ติงหาน้องเรา
ติงเห็นน้องเรา เลยพี่น้องเอ้ยเขาเจ้ากำลังเตรียม
เอาคือบ่มีคือบ่มีไฟอันนี้
บ่กินน้ำอันนี้แต่ว่า
ค่อย
จะได้ก็จะได้ก็แชร์ว่าอ๋อจะไปใส่ใหม่อีก
จะม่วนเนาะแบบว่าเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกอยู่นี่เนาะเขาหับมานักห้องอีกอยู่ <laughs> หับอยู่บ่
ใช่
ของสายครับ
แม่นบ่
มาไหม
อย่าอย่าอย่า
<coughs>
เช็คซาวด์บ้างได้ไป
ข้อยอยากอยากลองลองลองเบิ่งจักบาทหนึ่งนะ
เช็คหัวเช็คห้องมึง
ได้บ่วะ
ไม่ยอม
เออไอ้เส้นเอาบ่จักบาทหนึ่งขอเรา
ผู้สงกรานต์และแซ่บ
นี่ไปอันนี้นี่เอาบ่
บัวเสียงข่อยบ่ได้
ไม่มีไฟปะ
ได้ได้ได้อยู่ไอ้เส้น ลองลองซื่อๆสิอายหยังวะ
อยากอายปะ เออ
อ่านก่อน
ครั้งแรก สาละวันนี่แหละรำวงอยู่ฝั่งลาวเรา
เซ็กซาวเพลงนี้บ่
รู้จักกับแดนเซอร์เพิ่นเนาะก็เลยเข้าไปถ่ายให้เบิ่ง
เซ็กซาวเพลงนี้เป็นหยัง
เนาะ เอาบ่ อยากเซ็กซ่าเลย <laughs> ไอ้เส้นนี่จะขึ้นห้องย่องจักบาทเนาะ <laughs>
เขาให้ห้องอยู่ดอก
ห้องอยู่
เขาเจ้าให้ห้องอยู่บ่ล่ะเนาะ
ถ้าเกิดเราห้องเพี้ยนติเขาสิบ่หัวเบิดนี่บ่
ให้ห้องพระเจ้า เป็นหยังหรอ
โอ้บ่เป็นหยังดอก
เว้าบ่จบติบ่บ่บ่
ขอเรา
เดี๋ยวค่อยไปฝึกอีกจักหน่อยก่อน
เขาให้ห้องเพราะว่าเขาเสกข้าวเขาก็ต้องห้องสอนเดี๋ยวเขาห้องเขา
เนาะ หนุ่มสาละวัน วงดนตรี ไป พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกทีเนาะตอนนี้ก็ค่ำแล้ว พามากันมาเด่นบุญจนค่ำ
เป็นคือเจ้าไหม
<laughs> เป็นจั่งใด
อยากมีคนถ่ายรูปคือเจ้าไหม
เขามาขอถ่ายรูป
นั่นแหละ
<laughs> อันนี้ลำเรื่องเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นตาม่วน หมอลำ ต่อกรคณะฟ้า ผัดผ้าเพชรโพนทองเนาะ ผ้าเพชรเพชรโพนทอง งานบุญกัน ไป ตกผ่ามาตอนแรกเนาะ หลังจากไปเลาะบุญมา จักหน่อยก็สิได้กลับแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิขออันเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ
แม่นพี่น้อง ตอนนี้เราก็สิได้กลับแล้วเนาะ
บ๊ายบาย
บาย